มีข่าวลือนะครับออกมาหลายวันแล้วนะครับซึ่งก็มี YouTube หลายช่องนะครับรวมถึงแหล่งข่าวสำนักข่าวหลายสำนักข่าวด้วยกันก็ออกมาพูดถึงเรื่องของนายฮุนเซนและฮุนมาเน็ต ถูกสหรัฐนะครับทำการ เขาเรียกว่าไปยื่นเรื่องต่อศาล เจ ซี ซี เพื่อออกหมายจับเป็นหมายแดงเป็นเป็นเรื่องของตอนนี้ก้าวไปสู่เรื่องของระดับInterPolแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำให้นายฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศได้ไม่ว่าคุณจะไปประชุมที่ไหนนะครับมีหนังสือการ์ดเชิญอะไรยังไงมาแต่เมื่อคุณเดินทางออกไปนอกประเทศปั๊บเนี่ยประเทศปลายทางที่คุณไปถึงเขาจะควบคุมตัวคุณทันที สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารสาระดีๆของช่องป๋าหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับเอ่อเป็นคลิปของ นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอฟ ซี บอกให้ช่วยบอกวันที่ด้วยนะครับเอ่อจะจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้มาดูย้อนหลังถูกนะครับว่าเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เป็นวันที่วันจันทร์ที่ยี่สิบสามมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ช่วงเช้านี่นะครับผมจะมาเล่าข่าวนะครับคือเมื่อวานนี้นะครับมี เอฟ ซี เนี่ยมาขึ้นมาโพสต์ว่า ป๋ารู้แล้วหรือยังนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตนี่นะครับถูกออกหมายจับแล้วนะครับตอนนี้หมายพวกนี้มันก็ไปสู่มือตำรวจสากลหมดแล้วผมบอกว่าผมก็ทราบข่าวมา สองสาม วันแล้วนะครับเพียงแต่ว่า ผมยังหาที่มาที่ไปของข่าวนี้ไม่ได้ก็เลยยังไม่อยากที่จะพูดว่ามันเป็นหมายจับใช่ไหมฮะและอย่างหนึ่งมันเป็น เขาเรียกว่า ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันก็จะมันก็ต้องเป็นข่าวดังนะให้สองพ่อลูกเนี่ยเพราะทุกวันนี้ก็ทำเหี้ยทำระยำตำบอลเอาไว้เยอะนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อคืนผมไลฟ์สดเสร็จเนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับว่าก็เรียกว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วกันก็ ปรากฏว่ามันเป็นหนังสือเตือน ซึ่งทางการสหรัฐเนี่ยเขาได้ออกออกเตือนนะครับ เตือนไปยังประเทศที่เป็นพันธมิตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็นำไปสู่InterPolนะครับว่าเป็นการเตือนหมายแดงคือพูดง่ายๆว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะเอาว่า เขาเตือนไปทั่วโลกสหรัฐเตือนทั่วโลกนะครับแล้วเอกสารนะครับเอกสารแดงเนี่ยนะครับก็ส่งไปถึงมือตำรวจคือหรือInterPolทั้งหมดเรียบร้อยแล้วว่า อันนี้ไม่ใช่หมายจับ แต่มันเป็นเอกสารเตือนบุคคลอันตราย เขาแค่เตือนครับ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการออกหมายจับเหมือนกับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เหมือนกับ นายพลมินอองไลน์เหมือนกับนางองซานซูจียังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นการแจ้งเตือนไปยัง นะครับประเทศทั่วโลกนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรอยู่เขาก็เตือนว่าไอ้สองคนนี้เป็นคนอันตรายนะคุณจะให้เข้าหรือเปล่า ถ้าคุณให้เข้าก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าคุณไม่ให้เขาเข้าก็แล้วแต่คุณอันนี้คือสัญญาณเตือนก่อนที่จะมีเรื่อง อเมริกามักจะมักจะมีอะไรแบบนี้มานำหน้าเสมอนะครับเอ่อผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับกรณีเรื่องของนางองซานซูจีกับนายพลมินอองไลน์เนี่ยเขาก็มีการเตือนอย่างนี้มาก่อนนะครับและสุดท้ายนะครับไม่นานนายพล มินอองไลน์ก็ถูกออกหมายจับนะครับแล้วก็นางองซานซูจีก็ถูกออกหมายจับอันนี้เป็นไปตามข่าวนะฮะ โดยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยร้องยื่นเอกสารร้องไปยังศาล อะไร เจ ซี ซี นะครับนั่นแหละครับถึงจะถูกถึงจะถูกหมายแดงนะครับตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยนายพลมินอองไลน์ก็บินออกไปประเทศอื่นไม่ได้ยกเว้นข้ามมาประเทศไทยเพราะล่าล่าสุดตอนที่โดนหมายจับ นายพลมินออนไลน์บินมาประชุมที่ไทยนะครับเออแล้วมาพบกับนายกอุ๊งอิ๊งนะแล้วมาประชุมกันก็มีขบวนมีการเดินประท้วงและทั้งคนพม่าทั้งคนไทยอะไรเงี้ยนะตอนนั้นก็แปลกใจว่าทำไมเขาเราไม่จับเขานะฮะก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องการเมืองก็ว่ากันไปผมไม่ไม่ไม่ได้ติดใจปัญหาเรื่องพวกนี้ แต่ตอนเนี้ย นะครับเราจะเห็นเนี่ยนางองซานซูจีนี่ก็หายเงียบไปเลยนะครับหลังจากถูกออกหมายจับโดยศาล เจ ซี ซี ถามว่าใครเป็นคนไปไปร้อง ไอ้ไอ้ไอ้องซานซูจีเนี่ยไม่ได้โดนสหรัฐนะแต่องซานซูจีเนี่ยไปโดนกลุ่มโรฮิงญา กลุ่มโรฮิงญาที่ไปอยู่ประเทศที่สามอันนี้เขาไปทำเอกสารแล้วยื่นต่อศาล เจ ซี ซี เพื่อ นะครับยื่นฟ้องแล้วศาล เจ ซี ซี ก็อนุมัติหมายจับออกมานะครับเพราะว่านางไปโดนเรื่องเรื่องสิทธิมนุษยชนซึ่ง นะครับทั้งสองสามรายนี้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับอันนี้มีโอกาสเพราะเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า นายฮุนเซนนะครับไปมีส่วนพัวพันคือครอบครัวตระกูลฮุนดีกว่าไม่เอานายฮุนเซนเอาว่าครอบครัวตระกูลฮุนเนี่ยไปมีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องกับบริษัท ฮุยวันนะฮะฮุยวันคือบริษัทที่ทำทำธุรกิจมืดนะครับอยู่ในสหรัฐอเมริกาและเป็นบริษัทที่เรียกว่าบริษัทแม่บริหารงานโดยหลานชายคนโตของนายฮุนเซน และอีกอย่างหนึ่งไอ้บริษัทฮุยวันเนี่ยก็เป็นกระเป๋าตังค์นะครับสำหรับใช้จ่ายในในเขมรนะครับไม่ว่าจะเป็นจ่าย เรียกอะไรเรียกแบ่งเงินปันผลเอาไปจ่ายให้กับกองทัพนะฮะที่ตัวเองดูแลอยู่เป็นกองทัพที่ตัวเองตั้งขึ้นมาแล้วก็มาขอให้ประเทศไทยช่วยไป จะมาฝึกสอนให้อะไรให้ตามที่เป็นข่าวเนี่ยนะหรือกองพันทหารบาร์บีคิวอ่ะ นั่นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะไอ้บริษัทฮุยวันเนี่ยนะครับมันทำธุรกิจหลายตัวแล้วมันก็เหมือนกับเป็น hub นะฮะเป็น hub ตัวที่สองสำหรับการฟอกเงินอยู่ต่างประเทศไอ้ hub ตัวแรกเนี่ยอยู่ในอยู่ในประเทศเขมรอันนี้เป็นตัวสร้าง กงจักรสังหารนะครับเที่ยวดูดเงินชาวบ้านชาวเมืองเขาจนกระทั่ง ขึ้นชื่อว่าขึ้นชื่อว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารซึ่งวันนี้เช้าวันนี้จะมีการประชุมสมชคณะใหญ่เนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆว่าห้ามลาขาดลาป่วยห้ามลามาสายพูดง่ายๆนะครับแล้วที่สำคัญนายกแพทองธารเนี่ยนายกอิงของเราเนี่ยได้ประกาศคือเฉลยข้อสอบว่า เธอจะมีเธอจะมาทำหน้าที่ปราบปราม call center อย่างจริงจังสักทีนะครับแล้วก็คือพูดง่ายๆเฉลยข้อสอบให้ฮุนเซนนอนไม่หลับนะครับแล้วสังเกตว่าหลังจากที่เธอประกาศไปฮุนเซนเงียบไปเลยนะฮะ ฮุนเซนเงียบแล้วมีข่าวบางข่าวเมื่อคืนนี้จากแหล่งข่าวที่ไม่ใช่แหล่งข่าวหรอกมันก็เป็นสำนักข่าว นะครับโดยโดยมีนักข่าวอาวุโสไปร่วมรายการ นะครับอ่ะผมผมผมพูดเลยก็ได้ว่า ในรายการนั้นมีคุณสุทธิชัยหยุ่นร่วมอยู่ด้วยนะครับหัวข้อเขาน่าสนใจมากคือเขาบอกว่า นายฮุนเซน พยายามจะมาขอโทษนางสาวแพทองธารหรือน้องอิงนายกของประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีการพยายามถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานี่อิงจะทำยังไงสิ่งที่อิงลั่นไปแล้วว่าจะเอาเอาคืนเนี่ยจะทำยังไงนะครับซึ่งคุณสุทธิชัยหยุ่นก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้การที่คุณจะมาขอโทษแล้วทุกอย่างมันจะจบเนี่ยแล้วคุณจะไปโยนบาปให้นายฮวดเนี่ยมันมันไม่ทันแล้วมันมันเลยคำว่าขอโทษไปแล้ว วันนี้มันเป็นมันเป็นช่วงของการเอาคืนฉะนั้นคุณคุณอิงเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งได้อีกกี่วันก็ไม่ทราบเนี่ยเขาจะต้องเลยฮะแสดงให้เห็นถึงความเอาจริงเอาจังนะครับแสดงความก้าวร้าวต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์อะไรพวกนี้คือคุณอิงต้องการแสดงความก้าวร้าวตรงนี้ขึ้นมาโดยการเรียกประชุมแล้วจากนั้นมาผมว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะในเขมรเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่นายฮุนมาเนตเนี่ยนะครับที่ ที่ได้ไปประกาศปิดดงปิดด่านเอาไว้ รัฐมนตรีเหมืองแร่ประกาศ น้ำมันเพียงพอ ไฟฟ้าเพียงพอจนทุกวันนี้นี่นะครับเขมรต้องมาเติมน้ำมันในไทยผมอยากจะให้อย่างนี้ครับ ผมอยากจะให้กองทัพภาคที่สองมีประกาศแบบสมัยเมียวดีไงแบบทัพภาคที่สามไงสมัยไอ้ที่เนชเวกโกอ่ะแล้วก็เมียวดีอ่ะ ที่สั่งห้ามปั๊มน้ำมันไทยห้ามขายคนคนพม่านั่นนะโอ้โหชิบหายเลยตอนนั้นน่ะ ชิบหายเลยนะครับ แล้วเราไปดักจับได้เนี่ยคนไทยเอาน้ำมันไปขายให้เองมันมาซื้อที่เราเราไม่ขายให้คนไทยขับรถกระบะเหมาน้ำมันจนกระทั่งมีคำสั่งบอกห้ามปั๊มน้ำมันห้ามสถานบริการเชื้อเพลิงเนี่ยเติมน้ำมันใส่แกลลอนนะถึงขนาดนั้นเลย ผมก็เลยอยากจะให้กองทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับไปล้อเอามานะครับวิธีการนะคือไปล้อวิธีการมาคือสั่งห้ามสถานบริการเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยนะครับในในห้ามเติมให้กับคนเขมร แล้วก็ห้ามเติมใส่แกลลอน นะครับได้ประมาณนี้ลองทำดูสิครับผมเชื่อว่าตายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้ ผมก็จะผมก็ยังคงยืนยันนะครับว่ามันไม่ใช่หมายจับนะ มันเป็นเพียงหมายเตือนไปตามประเทศสมาชิกเท่านั้นเองว่า ไอ้สองพ่อลูกเนี่ยนะครับที่มาจากนรกเนี่ยนะเขาก็เตือนว่าแล้วแต่คุณจะให้เขาเข้าหรือไม่เข้าแต่เดี๋ยวอีกไม่นานผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ ผมว่าสหรัฐอเมริกาเขาจับตาดูอยู่และผมเชื่อว่าสองพ่อลูกคู่นี้เนี่ยนะครับหนีไม่พ้นหมายจับแน่นอนหนีไม่พ้นแน่นอนต่อให้อยู่ในอเมริกาก็ไม่รอดเอ้ยต่อให้อยู่ในเขมรเองก็ไม่รอด นายฮุนเซนเคยประกาศว่าจะไม่จะไม่ยอมไปไหนจะขอตายอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองผมว่าเดี๋ยวก็หนีครับเพราะถ้าเกิดสหรัฐประกาศลงมือแล้วเนี่ยผมว่าเขาไม่รอด ผมว่าทุกวันนี้เนี่ย นะครับนายฮุนเซนรู้ตัวว่าตัวเองไปไหนไม่ได้แล้วน่าจะถูก นะครับ อิลิกอายก็คือการมองเขาเรียกสายตาเทพเจ้าเนี่ยเขาว่าเขามองอยู่เนี่ยผมว่าไปไม่รอดแล้วครับยังไงก็คงจะถูกจับเหมือนกับที่ฟิลิปปินส์นะครับ เหมือนกับที่ฟิลิปปินส์เนี่ยประธานาธิบดีพอบินจากต่างประเทศกลับเข้ามาในประเทศตัวเองก็ถูกตำรวจในประเทศตัวเองเนี่ยจับแล้วก็ดำเนินคดีนายฮุนเซนก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ผมว่าอเมริกาเขาเอาแน่เพราะเขาเคืองเรื่องที่บริษัทฮุยวันไปสร้างความฉิบหายให้กับคนในชาติของเขาไว้เยอะมากมายก่ายกองรวมถึงนะครับถ้าเกิดสมมติสหรัฐอเมริกานำโดยพ่อใหญ่ทำและรัฐมนตรีต่างประเทศท่านนี้นะผมบ้านะถ้าเขาทำสำเร็จเขาจะกลายเป็นฮีโร่เลยนะครับมือปราบฮุยวันสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดสมมติท่านใดต้องการสนับสนุนก็ฝากการสนับสนุนด้วยที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับป๋าต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปแล้วนะครับซื้อปุ่มขอบคุณให้นะครับในขณะดูไลฟ์สด นะครับก็มีการส่งสติกเกอร์ให้เป็นกำลังใจมีการ donate สนับสนุนรายการมาทุกวันเลยนะครับป๋าก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรา สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ